ทางฟอร์เต้นะครับออกคันเบ็ดรุ่นตกกุ้งมาเนี่ยนะครับจริงๆมีหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะฮะหลายรุ่นมากเลยก็จะมารุ่นคุยรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยแล้วกันนะครับก็คือรุ่น
ครับ
MEGA ROD
ครับ
อ่าก็คือตัวนี้เอ่อตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับที่หมุนๆอยู่ตัวนี้นะครับจะเป็นคันตกกุ้งบ่อโดยเฉพาะ
อืม
อ่ะนะฮะแล้วก็สเปคของเรานะครับจะมีมาทั้งหมดสองความยาวนะครับคือ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดแปด
ครับ
อ่าทีนี้นะฮะคำถามที่ถามมาเยอะสุดคือคันนี้ action อะไรอ่าผมก็ผมแต่ผมตอบทุกคนไปนะว่าอันเนี้ยง่ายๆ action ก็คือ medium นะ medium เพราะว่าดูง่ายๆครับก็คือคันชิงหลิวเนี่ยดูที่ส่วนมากจะดูที่โคนคัน
ครับ ครับ
นะดูที่ blank เนี่ยคือถ้ามันไม่ใหญ่อะไรมากคันมันก็จะอ่อน
ครับ
อ่าอย่างนั้นเพราะเพราะเพราะว่าบางคันที่เจอมาพี่หนามาทั้งคันเลยตกกุ้งได้ไหมตกได้เหมือนกันแต่ว่ามันหนาแล้วก็
ถ้า มัน แต่ว่า ครับ feeling ในการในการยกกุ้งหรือว่าความสนุกอะพูดง่ายๆความสนุกในการที่เราจะยกเนี่ยมันก็จะเป็นอีก
อ่า
feel หนึ่งนะครับอาจจะไม่สนุก
ครับ ทีนี้ทีนี้ถามพี่พี่แล้วหลายคนถามว่าแล้วต้อง หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดแปดอ่ะ
หนึ่งจุดห้าหรือ หนึ่งจุดแปด นี่อยู่ที่บ่อครับ
อืม
นะครับ บางครั้งเนี่ยบ่อมันไม่ไม่ไม่ได้กว้างมากไม่ได้ยาวมากนะครับ หนึ่งจุดห้า ก็พอนะครับ แต่บางครั้งบางบ่อเนี่ยเขาทำบ่อกว้างมากเพื่อที่จะได้ลงกุ้งได้เยอะ
อืม
แล้วก็รองรับท่านนักตกกุ้งเข้าไปได้เยอะเนี่ย บางครั้งก็ต้องใช้ หนึ่งจุดแปด
พี่พี่ว่าบ่อตกกุ้งจริงๆเราก็ยังไม่ได้ทำวิจัยนะพี่บ่อตกกุ้งเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าระดับความลึกของบ่อมันเท่ากันหรือเปล่านะทุกบ่อ
ไม่เท่ากันหรอครับ
ใช่ไหมฮะมันไม่ไม่มีมาตรฐานใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ไม่เท่าหรอครับ ไม่มีครับอยู่ที่ความความ
ความพอใจของอืม
การออกแบบ ออกแบบของเจ้าของบ่อมานะครับ
บางทีบ่อต้องบอกว่าบ่อบ่อสั้นใช่ไหมบ่อไม่กว้างแต่ลึกใช่ไหมลึกแล้วจังหวะยกเนี่ยจะแบบใช่ไหมจะยกให้พ้นหน่อยก็บางคนก็ใช้คันยาวหน่อยอะไรอย่างนี้เนี่ยนะก็ก็ควรจะเตรียมไว้นะฮะสองสองขนาดใช่ไหม
ครับ ก็จริงๆแล้ว
ก็ควรจะมีหรือเปล่าพี่
พวกนักตกกุ้งก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าส่วนใหญ่จะใช้ขนาดไหนนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ที่เป็นมาตรฐานที่ใช้กันเยอะที่สุดก็คือ หนึ่งจุดแปด นะครับ
อ่า ก็ตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดนะฮะจะเป็นคันสไลด์ใช่ไหมครับสี่ท่อนมาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ตัวปลายนะฮะถ้าเป็นตัวใหม่นี่จะมีรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าเนี่ยเอ่อตัวปลายเนี่ยจะไม่ใช่แบริ่ง
ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นตัวใหม่นะฮะล่าสุดเลยนะครับตัวใหม่ก็ตรงปลายเนี่ยก็จะเป็นแบริ่งหมดละ
ครับ
อ่าหลายท่านบอกว่าชอบเป็นแบริ่งอ่ะแบริ่งก็แบริ่งใช่ไหมบางคนบอกซื้อไปแล้วต้องไปเปลี่ยนแล้วก็มีนะพี่วันนี้บางทีผมก็มองมันก็เรียกว่าเทคนิคใครเทคนิคมันพอทำแบริ่งใช่ไหมครับมีคนมาถามอีกไม่เอาแบริ่งมีไหมให้ตอบยังไงดีครับพี่
อืม ก็บอกว่าเราทำแบบนี้มาแล้ว ถ้าท่านชอบแบบไหนก็ไปเปลี่ยนเอาละกันนะครับ
เอาเอาใจเอาใจลำบากครับทำมาก็ลำบากก็ต้องเลือกรุ่นใดรุ่นหนึ่งเดี๋ยวทำแบริ่งไม่แบริ่งนะที่ร้านก็งงเหมือนกันอ๋อบางเจ้าก็บอกว่าแต่พวกปลายแบริ่งแล้วปลายแบริ่งพี่ว่ามีข้อดียังไงครับ
ครับ มีข้อดียังไงอะครับ
สายไม่เกลียวอย่างนี้เหรอ
ครับใส่ไม่เป็นไม่เป็นเกลียวแค่นั้นเองครับ อย่างอื่นผมก็ว่าดูแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์มากกว่านี้สักเท่าไหร่
แต่ตัวแต่ตัวคันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าไปตกไปตกกุ้งได้อย่างเดียวใช่ไหมมันก็ตกที่เราชอบไปตกกันนะตกปลาซิวตกปลานิลตกอะไรมันก็
ครับ
action ก็ดีเหมือนกันนะ
ครับตกปลาเล็กๆจริงๆใช้ริมริมบ่ออย่างเงี้ยได้
อ๋อ
ถ้าเป็น เอ่อถ้าเปรียบเทียบง่ายๆที่ที่ใช้ได้ผลแน่นอนพวกตกปลาหลีกงตกปลาเห็ดโคนอย่างเงี้ยครับ
อืมก็มันเลยนะฮะอย่างนี้
มันแน่นอนครับ
พี่มีหมายตกปลาเห็ดโคนดีๆแนะนำบ้างไหม
ไม่มีครับส่วนใหญ่ผมก็ต้องพึ่งตามคนจัดทริปนะครับ
<laughs> พี่เขาบอกแพงจริงไหมเดี๋ยวนี้ โลเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยกว่าบาท
โอ้โห
ก็ร้อยร้อยห้าสิบเนี่ยต่ำ
อืม
ร้อยแปดสิบนะครับตัวใหญ่ๆสวยๆสดๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ค่อยมีเห็นมีขายสักเท่าไหร่ผม
อืม เก็บไว้กินกันเองก็มาฮะ
ครับแปลกใจนะครับแถวแถวบางขุนเทียนเราก็เห็นขายปลาทะเลกันเยอะๆขายปูขายหอยนะครับแปลกไม่มีปลาเห็ดโคน
ไอ้ตัวเนี้ยไม่มี ที่วางเก็บไว้กินกันเอง
ใช่แปลก จริงๆแต่ถ้าตลาดอื่นมีอย่างเช่นตลาดบางกะปิอย่างเงี้ยมีแต่มันก็ไม่สดนะครับไม่สดไม่สดเท่า
อืม แต่แต่นักตกปลาใช่ไหมฮะนักตกปลาต้องอย่าไปซื้อปลากินนักตกปลาต้องตกมากินเอง
เท่าที่พื้นที่เขา ครับ
อ่าพี่มีซื้อปลามากินบ้างไหมของพี่อะ
ก็มีบ้างครับ มีบ้าง
ถ้าไปร้านอาหารก็มีแต่ว่าโดยส่วนมากก็ตกตกเก็บใช่ไหมฮะ
ครับส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ซื้อครับ เพราะส่วนใหญ่ในตู้เย็นเราก็จะมีปลาอยู่แล้วนะครับ
อืม